โอเค มา สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมแอดมาร์นะครับ และนี่คือรายการ Spotlight Precure part ที่ 10 กันแล้วนะครับ ก็เป็นรายการที่มาเล่าโปรไฟล์คาแรคเตอร์พรีเคียว ของแต่ละตัวเนาะแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกัน และก็พิธีกร แบบสุ่มนะครับ เราไม่รู้เลยว่าจะได้ไง โอเค ก็ part นี้ part 10เนาะเราก็มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นใครเนาะโอเค ขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า กันดีกว่านะ กับ Spotlight part ที่ 10 กันเนาะมาถึง part ที่ 10 กันละ ก็ รอบที่แล้วคุณสกายไปแล้วนะครั้งนี้ก็คุณสกายก็ต้องมาหมุนกันเลยนะ โอเค เชิญเลยครับ
สกายขอบทดีๆนะอย่าโดนกูนะ
โอเค เนื่องจากว่าตอนที่อัดในวันนั้นนะครับ ตอนนั้นคุณสกายหายตัวไปครับเลยต้องมีกรณีพิเศษครับไปดูกันเลยดีกว่าเป็นไร
เอ๊ะ
สกาย
เจ้าตัวหายว่ะ
อยู่ไหมเนี่ย
แค่นั้น
บิดแล้ว
สกายยังไม่มา
เอ้า
งั้นขอให้เกียรติโปรดิวเซอร์
Professor ก็ได้นะ
กูประจานนี่ว่าแอดจิยุรักจิยุอาสึกะอุระละกีระละจบ
เออเนี่ยความจริง
มาเดี๋ยวกด
พูดความจริงกูไม่ได้ล้อเล่น
โอเคหมุนรอบไออีกรอบ โอเคหยุดครับ
ไปเลยครับผม
แต่ใครกันวะ
ขอเลวะสักคนได้ไหม
ขอคีระละครับ
เฮ้ย
ผมออกก็คือเฮ้ย เหลือใครวะ
โอ้ชิบหาย
คนสุดท้าย
แล้ว
เอาแล้ว
นะ
เอาแล้ว
เยอะ
โอ้ย
นะสแปนออก
รู้สึกใจไม่ดี
ก็เราได้แล้วครับกับสปอตไลท์ใน part ต่อไปก็คือตัวของซากินะหรือเคียวบูมหรือไบนะทั้งสองร่างเลยโอเคไปหาพิธีกรกันดีกว่ามาโอเค
สตาร์เนี่ย
มาโอเคมาส่วนในวงล้อพิธีกรนะก็ตอนนี้เหลือแค่กี่คนนะครับ3เนาะ
เหลือ3ครับ
แต่ว่ามีคนรับอยู่นะครับมีตัวละครลับอยู่นะครับ
จะ secret character
Secret character โอเค อันเนี้ย3-3เว้ยเท่ากัน ไม่รู้ว่าใครได้ปะ
แอดบอย
โอเคหยุดครับ
เอาละคนที่ได้ก็คือ
อ้าว
เดียวแล้วก็เวโชเนน
เรียบร้อย
เจ้าภาพโดน
ไอ้โปรดิวเซอร์ของ
โปรดิวเซอร์ตัวเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ตอนนี้เราได้อยู่
โอเค
โอเค
จะเหมา
เกือบแล้ว
สองคนแล้ว
อ้าวเหลือ
โอเคเอามาสรุปกันดีกว่าครับ ก็ในสปอตไลท์ครั้งนี้ครับ ผมก็ได้ตัวของซากินะ ซึ่งเป็นครบแล้วกับสเปซตาร์นะ
เอสเบด
เอหมุนเองเดินเอง
เองตัวเองนักเลงพอครับ ตามนี้ครับ ตอนนั้นทำอะไรอยู่ไม่เข้าใจ <laughs> โอเค ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่าอันนี้คือคลิปอัดจริงนะครับ ไม่ใช่การตัดต่อนะโอเค มา เรามาดูกันดีกว่านะมาสปอตไลท์พรีเคียว part ที่ 10 ในครั้งนี้นั่นก็คือ ฮิงะซากิครับ หรือเคียวบูม แล้วไม่ใช่มีแค่ร่างเดียวครับ มีเคียวไบด้วยนะครับเป็นพรีเคียวอินดี้ครับ2เคียวบูมกับเคียวไบจากฟุตาริบะพรีเคียวสเปซตาร์โอ้โห ชื่ออย่างยาวมากเลย <laughs> ส่วนพิธีกรนะครับ ก็เป็นโปรดิวเซอร์เองครับ เจ้าของเพจแอดมินเองครับ แล้วก็ เป็นหัวหน้าฝ่ายคอนเทนต์นะครับ ก็เหงาหงอยเหมือนเดิมครับ <laughs> อยู่คนเดียวเยอะไม่เป็นไรครับมา ก็เป็นตัวละครจากซีรีส์ฟุตาริบะอยู่เนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ครบแล้วสำหรับ Splash Star นะเพราะมีแค่2คน โอเค มาเรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันดีกว่า มาฮิงะซากิหรือเคียวบูมกับเคียวไบนะเกิดวันที่ 7 สิงหาอายุในซีรีส์เนี่ย ในทีวีซีรีส์นะ จะเป็นอายุ 13 ถึง 14 ในโอโตนะเนี่ยในซีรีส์โอโตนะเนี่ยจะอายุถึง 26 นะครับ ส่วนคำพูดประจำตัวก็เซตโจตารีหรือ top form สุดๆไปเลย ตามนั้นเลยครับ ส่วนสัญลักษณ์ของพีเคียวของภาคนี้จะเป็นอันนี้ครับ จะเป็นน้ำพุ ผสมกับพวกพืชธรรมชาติครับ ก็เลยกลายว่าโลโก้เนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นต้นไม้กำลังงอกงามนั่นแหละโอเคนะ <laughs> โอเคว่า เรามาดูประวัติกันคร่าวๆกันดีกว่าครับ เซยูกันดีกว่านะเซยูก็คือคุณโอระ ฮิโกโตะนะครับ เป็นเซยูที่ ผลงานน้อยครับ คือตั้งแต่ตอนผมสุ่มได้ตัวฮินาตะเนี่ยก็ผลงานน้อยเหมือนกันนะเซยูคนนี้ ก็หลักๆเอาของเก่าก่อนเลยดีกว่า ก็คืออย่างตัวละครอย่างอาไซ มุกิไอ้นี้เป็นแอนิเมชันเจ้าตัวได้ภาพเป็นตัวหลักแถมเป็นเมฟปี 2007 ด้วย แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือในงานเป็นตัวประกอบกับโคจากุครับจาก Dr. Stone นะครับ ถามว่าทำไมคุณอีโคตะถึงไม่มีผลงานอื่นเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณอีโคตะเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ร่วมกับนักพากย์ของ ไอ้มิโซไมนะครับเป็นยูทูบเบอร์ครับ เป็นยูทูบเบอร์แล้วครับ ตอนนี้ มาเรามาเล่าตัวละครซากิคร่าวๆกันดีกว่าให้ทุกคนรู้จักกันเนาะมาซากิเนี่ยเป็นเด็ก สาวนักกีฬา ที่ร่าเริงและเป็นสมาชิกไอทีมซอฟต์บอล ก็โรงเรียนที่อยู่ก็คือโรงเรียน มัธยมยูนากะครับ ส่วนพ่อครัวของซากิเนี่ย เปิดร้านเบเกอรี่ครับ ชื่อปังปังเอ้ยปังพังกะปัง อันนี้ออกเสียงไม่เคยถูกนะเอาตามที่ผมแปลนะ เธอเป็นเด็กร่าเริงกระตือรือร้นเงาะดูโลกในแง่ดีตลอด แล้วก็เป็นนิสัยร่าเริงครับ มักจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นตลอด แต่ก็เธอก็มีการเสียสละและใจดีบ้าง บางครั้งก็มีอารมณ์ร้ายบ้างเธอแล้วก็ซากิเนี่ยเก่งการทำขนมปังด้วย คือทำอร่อยแหละ แล้วก็แน่นอนครับว่าในตอนนั้นน่ะซากิเขามีความฝันอยู่2ความฝันคือจะเป็นนักกีฬาซอฟต์บอลกับ จะเป็นปาติเชียทำขนมปังเบเกอรี่ดีหรือเปล่าสรุปก็คือตอนในโอตานะเนี่ยเจ้าตัวไปหันไปทำเป็น อาชีพขนมปังไปที่เรียบร้อยครับแล้วก็นางเนี่ยก็แยกสาขาของเอง ซึ่งเป็นตัวละครที่มีความฝัน ตัวละคร Precure ที่แบบว่ามีความฝันเป็นจริงหลายคนละ แต่ว่าของตัวซากิแค่ก้าวแรกครับ ก็สังเกตดูซิว่าระหว่าง อายุตอน 13 กับ 14 แล้วก็ตอนอายุ 26 เนาะแตกต่างไปเยอะเลย <laughs> คือซากิสวยไปเยอะเลย คือแบบเฮ้ยนี่ใช่ซากิที่เราดูหรือเปล่าวะอะไรนี้ มา เรามาดูความสัมพันธ์กันดีกว่านะ เอาคนแรกก่อนเลย คนนี้พูดไม่ได้ครับกับมิโชไมนะครับ ก็สำหรับความรู้สึกของซากิที่เจอกับไมก็ประมาณว่าคือในซีรีส์เนี่ยเขาอะเจอกันมาเมื่อ 5 ปีก่อน ก็คือสมัยเด็กเลย เจอที่นี่กันเมื่อ 5 ปีก่อน แถมเป็นเพื่อนซีกันเร็วด้วย แต่ว่าด้วยความอะไรมันรวดเร็วเนาะหลังจากนั้นก็ไม่เจอกันเลย แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าเจอกันได้ไงเมื่อ 5 ปีก่อน ผมแนะนำว่าให้ไปดู ฟุตาริบะ Precure สเปซสตาร์ดงฟี่นะครับ มันจะเฉลยเรื่องราวในนั้นหมดเลยนะครับ โอเค ได้ยินป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงใกล้ๆเดี๋ยวขอตรงนี้ตัดนิดนึงนะ มา โอเค ต่อ มาเรามาพูดถึง อะไรนะแฟปปี้แฟปปี้หรือช้อปปี้แหละผมถ้าเรียกผิดเรียกถูกขออภัยด้วยครับ มาเรามาดูคู่หูของซากิกันดีกว่า คือเป็นคู่หูไม่กี่ตัวครับที่แม่งทะเลาะกันทุกโยกทุกตอนเลยครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ห่วงใยกัน ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันตลอดเลยเนี่ยดูจากภาพดิ <laughs> ช้อปปี้ช้อปปี้นั่นแหละ แล้วก็เรามาดูน้องของซากิกันดีกว่านะ อย่างฮินะมิโนริเนาะหรือถ้าปัจจุบันนี้นักพากย์ตอนนี้ไปพากย์โมฟูรุนจากมาโฮสกายพีเคียวนะ เรามาดูน้องสาวของซากิกัน น้องสาวของซากิเนี่ย เป็นคืออันเนี้ยผมเพิ่งมารู้นะ เพราะว่าผมไม่ดูซีรีส์นี้มานานแล้ว คือนอนด้วยกันแหละ แล้วก็มักจะเข้าด้วยกันด้วยดี บางครั้งตัว มิโนริเนี่ย ชอบ ซุกซน อยู่ใกล้ซากิบ่อยมากบางครั้งซากิก็เข้มงวด น้องเกินไปก็ทำให้แบบว่าทำร้ายความรู้สึกไอ้มิโนริไปสักครั้งนึง แต่ยังไงก็ซากิเป็นคนรักน้องน้องอยู่ดี รักน้องสาวแหละแต่แค่ว่าบางครั้งแบบ รุนแรงเกินไปเนาะ ใครที่มีน้องก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกเนาะความเป็นพี่อ่ะ มา โอเค ต่อไปครับกับมิโชคาซึยะครับ หรือพี่ชายของไมนี่ <laughs> คนนี้มีประเด็นครับ ก็คือพี่ไมพี่ชายของไมเนี่ยคือนี้ครับซือซากิหลงรักพี่ชายครั้งแรกเลยครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วซากิเนี่ยชอบจะไปสายตลอดเวลาเพราะว่าเจอพี่ชายตลอดแหละ แล้วก็ ซากิเนี่ยน่าจะแดงเขาตลอดเวลานะ แล้วก็ คือตัวคาซึยะเนี่ยก็เหมือนจะชอบตัวซากิด้วย แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นได้แค่อันนี้ครับ เพื่อนของน้องสาว <laughs> แต่พอโตมาเนี่ยซากิก็ไม่หลงรักคาซึยะแล้วครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่แก้ไขใหม่จากซีรีส์โอโตนะเนาะ เรารู้แล้วว่าซากิเขาไม่รัก ไอ้คาซึยะแล้วครับ ว่า อีกคนนึง อันนี้เป็นเพื่อนอีกคนนึงครับของซากิ ก็คือโฮชิโนะ คาตะครับ เป็นเพื่อนสมัย เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของซากิเลยก็ว่าได้นะ ก็คือโตมาด้วยกัน มีความสัมพันธ์ดีตลอด แถมชอบพูดแบบอยากแย้งแบบ เหมือนพูดแบบแย้งกันตลอดอะแต่ว่าบางครั้งอะ แม้ว่าเคตะเนี่ยจะดูเหมือนมีอารมณ์ร่วมกับซากิไม่มาก แต่เขาก็แอบชอบซากิแบบไม่รู้ตัว แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับโอโตนะตอนนี้พี่เกก็ไปมีเพื่อนในร่วมชั้นไปแล้ว แถมหน้าหล่อด้วย มาเรามาดูสิ่งที่คุณไม่รู้มาก่อนกับซากินะ อันนี้เป็นส่วนที่ผมเพิ่มมา ใช่ครับมาอันดับหนึ่งครับก็คือวันเกิดของซากิเนี่ย มันตรงกับวันเกิดของอิโรฮะครับ ใช่ครับเป็นพิธีเคียวภาคแรกครับที่นักรบพีเคียวเกิดวันเดียวกันครับ เพราะว่าคุณอินุไคหอมมากเลยครับ
โอ้หอมมาก หอมจริงๆ
หอม
หอมจริงๆหอมจริงเลยอ่ะหอมจริงๆเลยอ่ะ
หอมจริง โคตรหอมเลยเว้ย โอ้ย กูไม่ไหวแล้ว หอมแบบอู้ละล่ะ ถ้าตัวละครพิธีเคียวตัวไหนไม่หอม
เอาไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
หอมบ้าอะไรกันฮะ
ตามนี้ครับแล้วก็ตัวอันนี้เป็นผมไปรวมเลยดีกว่านะที่แอปบอยแม่เราก็คือซากิกับไมเนี่ยเป็นพิธีเคียวคนแรกครับที่สะกดชื่อด้วยคันจินะ แล้วก็ ซากิเนี่ยเป็นพีเคียวคนแรกเลยที่มีการแบบว่ามั่น หมายเป็นคู่กันเรียบร้อยครับ ก็คือมั่นแล้วกำลังจะแต่งงานแต่มั่นไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ใช่ครับวันเกิดคุณอินุไคของเรานี่เอง โอเคมาเรามาดูอันนี้กันดีกว่านะกับเนื่องจากว่าซากิเนี่ยมันมี เนื่องจากว่าซากิเป็นพีเคียวสองร่างนะ ซึ่งของคำแนะนำตัวของเคียวบูมก็จะเป็นดอกไม้สีทองอันเรืองรองเคียวบลูมแต่ถ้าเป็นไบก็จะเป็นพระจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้าเคียวไบตามนี้เลยนะ ซึ่งฉาก cutscene อาจจะเหมือนกันแหละ แต่แค่ว่าคนละมุมกันนะ ต่อมาครับ ข้อมูลสายการต่อสู้ของพิธีเคียวครับกับสองเนื่องจากว่ามันมีสองร่างนะ ก็คือผมมาเล่าฝั่งของซ้ายก่อน เคียวบูมนะครับ ต่อสู้ได้2ระยะครับ ก็คือใกล้กลาง ลักษณะการต่อสู้เป็นสาย defense ครับ ก็คือจุดเด่นของบูมเนี่ย คือเขาสู้ระยะใกล้ได้ แต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันตรงที่ว่า barrier เป็นการ barrier ได้ ซึ่ง ถ้าหากว่าเป็นพิธีเคียว ตัวหลักleader ที่กาง barrier ได้ใช่ไหมใช่ครับ ถูกต้องครับ เป็นคนแรกเลยที่กาง barrier ได้สำหรับ leader นะ ซึ่งด้วยความที่เป็นสาย defense เนี่ย การป้องกันอาจจะดี แต่การต่อสู้อาจจะไม่ค่อยดีประมาณนี้ แล้วมาดูฝั่งขวากันดีกว่านะ กับเคียวไบรท์ซึ่งไบรท์เนี่ยจะต่างกับบูเยอะเลยมาดูกันดีกว่ามีอะไร ต่อสู้ได้ 2 ระยะครับ ใกล้กลางระยะการต่อสู้เป็นสาย Attack ครับ อันนี้เป็นสายโจมตีแบบล้วนเลย ถามว่ามันล้วนได้ไง คือ ในซีรีส์ครับ ในตัวเคียวไบรท์เนี่ย ถ้าใครที่เคยได้ดูนะ คือไบรท์เนี่ย คือการต่อสู้คือเขาจะโหดมาก แถมถ้าเกิดว่าได้ ตัว Speed Ring มาเนี่ย ตัวไบเนี่ยจะสามารถยิงลำแสงได้ด้วย เป็นสาย attack ครับ แต่ว่าแลกกับการที่ว่าป้องกันไม่ได้นะ ก็มีข้อเสียข้อดีครับ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่าทำไมเกิดขึ้นอย่างนั้นเนาะโอเค อันนี้คือร่างต่างๆของเคียวบูเคียวไบนะเดี๋ยวทำไมต้องพูดอย่างนี้นะ ก็คือร่างแรกนะคือเคียวบลูมอันเนี้ยร่างแรกที่โผล่มาในซีรีส์หลัก แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นร่างเคียวไบ คือครึ่งออกมาครึ่งหลังอีกทีนึง ถามว่า ในทีวีซีรีส์เนี่ย เมื่อก่อนคือเขายังไม่นับ type change นะ เขา type change คืออะไร type change คือการเปลี่ยนร่างครับ ถูกต้องครับ คือการเปลี่ยนร่าง แต่ว่า ในช่วงซีรีส์ของ Splash Star เนี่ย มีคนสงสัยว่าสรุปแล้วร่างสุดยอดของ Splash Star คือร่างไหน คำตอบคือเคียวไบครับ เฉพาะเวอร์ชันทีวีซีรีส์นะ ยังไม่รวมทุกซีรีส์นะ ถ้ารวมทุกซีรีส์เนี่ย ก็คือร่างสุดยอดของซากิก็คือเคียวไบบูม แล้วก็หลังจากนั้นคือบูมกับไบเนี่ยในตอนที่มาโฮสุไกมาใหม่ๆเนี่ย ก็ถูกเปลี่ยนกลายเป็น type change ครับก็คือเป็นการสลับร่างนะ ส่วนร่างสุดยอดคือบูมไบซึ่งร่างบูมไบเนี่ยทุกคนสงสัยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวในซีรีส์มันไม่มีนี่ แล้วมันมาได้ไง ซึ่งในร่างเนี้ยมันโผล่มาใน Pretty Cure All Star DX 2 ครับ ใช่ครับ เป็นร่างสุดยอดที่แท้จริงของซากิเนาะ ก็คือไบกับบูมครับ โดยเอาความสามารถทั้งสองอย่างเอามารวมกันนะแต่ว่าเสียดายหน่อยตรงที่ว่าโผล่มาแค่ภาค DX อย่างเดียว หลังจากนั้นคือหายไปเลยครับ โอเค มา โอเคครับ เอาตามที่ผมแปลเข้าใจนะครับ โอเค ทุกท่านพร้อมนะครับ มาเริ่มเลยดีกว่า fashion point ของเคียวบูมเนาะ เขาบอกไว้ว่าตัวละครเนี่ย ตัวละครแล้วก็โลกทีทัศน์เนี่ย ในเรื่องเนี่ย คือเขาออกแบบในการเป็นธีมธรรมชาติครับ คือทุกคนสงสัยครับว่าทำไมมันถึงผมว่าบอกว่าทำไมโลโก้ทีมถึงเป็นแบบว่าพวกพูดแบบธรรมชาติ คือที่จริงอ่ะภาคนี้คือธีมธรรมชาตินะครับ เป็นธีมธรรมชาติเลย แล้วก็เนื่องจากว่า คืองานก่อนหน้านี้ ตัวละครเนี้ยจะถูกเพิ่มส่วนสูงมานิดนึงครับ ก็คือ ถ้าลองสังเกตดูตัวซากิตัวของซากิดีครับว่าตอนที่ยังเป็นร่างคนอ่ะ อาจจะเตี้ยๆหน่อยแต่พอมาเป็นพีเคียวสูงเพิ่มมานิดนึง ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ครับ คือเขาออกแบบมาเพื่อเป็นพี่สาวน้องสาวครับ เป็นชุดที่สาวน้องสาวทั้งสองแบบ คือตัวของซากิเป็นการผสมผสานระหว่างดอกไม้กับนก ดอกไม้กับนกนะครับ มาเรามาดูทรงผมกันดีกว่าทรงผมเนี่ยครับ รูปร่างจะออกแบบมาจากดอกทานตะวันนะครับ ตามชื่อของบูมเลยบูมก็คือดอกที่มีลวดลายและผลิบาน สังเกตครับว่าตรงทรงผมเนี่ยมันจะเหมือนดอกทานตะวันนิดนึงนะที่เขาออกแบบมา ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องออกแบบนั้น แต่ว่าเคยได้ยินมาสัตว์ชนิดนึงว่ามันจะมีพวกตระกูลหนูที่แบบว่ามันจะมีแบบชงอยผมอะไรเนี้ย มา กระโปรงครับ ตรงกระโปรงนะครับสังเกตนะว่าตรงกระโปรงของเคียวบูมนะครับมันจะมี2แฉกนะครับ ซึ่งมันสื่อของอันนี้ครับดอกไม้ครับดอกไม้พวกกลีบดอกไม้อะไรนี้ครับเพื่อไปเติมสีสันแล้วก็การเคลื่อนไหวก็สะดวก แล้วรวมไปถึงว่ามีเข็มขัดด้วยใช่คือเคียวบูมมีเข็มขัดใส่แหละ เป็นรูปหัวใจเรามาดูส่วนตรงหน้าอกกันดีกว่า ตรงหน้าอกเนี่ยถ้าใครสังเกตดูดีนะครับว่าเคียวไบเนี่ยมันจะมีสีเขียวด้วยตรงแผงคอ แผงคอเนี่ยมันสื่อว่าเป็นอันนี้ครับใบไม้กิ่งก้านครับ แล้วก็แขนเสื้อเนี่ยจะมีลวดลายสีชมพูอ่อนที่มีลักษณะเหมือนกลีบดอกไม้อีก ข้างในสวมชุด body สีม่วง คือตรงคอเป็นสีเขียวแต่ชุด body เป็นสีม่วงนะครับ มาอีกส่วนหนึ่งนะครับ รายละเอียดสไตล์คล้ายเหมือนไอดอลครับ ชุดแอคชั่นมีการผสมผสานระหว่างความนิยมของเด็กน้อยแล้วก็สร้างเครื่องแบบให้มันดูแอคชั่นครับเอาง่ายคือ เขาออกแบบชุดนี้มาเพื่อต่อสู้โดยเฉพาะครับ คือทั้งสองอย่างเนี่ยมันต่างตรงที่ว่าบูมเนี่ย จะออกแบบคล้ายๆเหมือนกับดอกไม้แต่ไบร์ทเนี่ยมันเป็นพระจันทร์ มันก็เลยชุดมันเลยเรียบง่ายนะครับ ประมาณดินน้ำลมไฟอะไรเนี่ย โอเคไปต่อกันดีกว่ามาอุปกรณ์และก็อาวุธของพีเคียวของบูมกับเคียวไบร์ทเนาะ เริ่มแรกอุปกรณ์แปลงร่างก่อนครับกับ Mix Commune ด้านซ้ายมือของผมครับซึ่งเป็นอุปกรณ์แปลงร่างอันเก่านะครับ อันเก่าในช่วงครึ่งแรกนะ ก็จะเป็นอย่างนี้โดยใช้ Diamond Card ในการแปลงร่างโดยการเสียบตรงแผงจานเนี่ยซ้ายกับขวาไปด้วยกันแล้วก็หมุนหมุนหมุน เพื่อแปลงเป็นเคียวบูมนะครับแต่ภายหลัง ในซีรีส์จู่ๆก็เปลี่ยนที่แปลงร่างใหม่ครับก็คือคริสตัลคอมมูนครับ คือเล็กกว่าเดิมกว่าอันใหญ่เมื่อกี้ครับ ถามว่ามันต่างกันไง ซึ่งไอตัวคริสตัลคอมมูนเนี่ยตอนที่ได้ใช้มาครั้งแรกเนี่ย ซากิเนี่ยแปลงเป็นเคียวไบเลยครับ คือตอนนั้นคือแปลงเป็นเคียวไบนานมากจนแบบว่าบางครั้งอ่ะ ไอไปเจอศัตรูที่แบบว่าแม่ง damage แรง แต่ว่าเราไม่สามารถป้องกันได้ ซึ่งในเรื่องเนี่ยคือใช้เวลาไปสักพักนึงกว่าจะรู้วิธีเปลี่ยนร่างในการแปลงร่างเนาะ ก็แน่นอนครับว่าถ้าบิดไปทางขวามือของผมเนี่ยจะเป็นร่างเคียวไบครับแต่ถ้าบิดไปทางซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นเคียวบูมนะครับ ซึ่ง ในช่วงนั้นน่ะมันไม่สามารถสลับแปลงร่างได้ แต่ว่าพอมาเป็นไอช่วง All Star เนาะช่วงหลังครบรอบ 5 ปีเนี่ยทีมงานเขาเลยแก้ไขตรงที่ว่า ตัวบูมกับไบเนี่ยสามารถสลับกันได้ในช่วงเวลาขณะที่แปลงร่างได้ครับ ตามนี้เลย นะ Splash Commune Splash Commune คืออะไร Splash Commune ก็คือตัวภูตอย่าง โปนุนกับเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง โมลุนกับโปนุน <laughs> ปอปาตัวหลังผมออกเสียงไม่ค่อยชัด ก็คือเก็บตัวภูตน้อยอย่าง ภูตแห่ง พระจันทร์กับภูตแห่งสายลม เอาไว้ในที่นี้แล้วก็ ไอ้ส่วน Splash Commune เนี่ยมันจะให้พลังโดยการเป็นอันนี้ครับ กับไอ้ Spin Ring ก็คือกำไลที่หมุนได้ครับ แต่ว่าของตัวไบค์กับ บูมเนี่ยจะเป็นเข็มขัดนะครับ ใช่ครับ โดยการเอาวงแหวนทั้ง3เนี่ยเอามาอยู่ตรงกลางแล้วก็หมุนแบบ เสียงอยู่ใสอะไรเนี่ย โอเค ต่อมาครับกับ Miracle Drop นะครับ ก็คืออัญมณีที่ drop มาจากตัว monster ของซีรีส์นั้นนะครับ ผมลืมชื่อแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือ Fairy Safe ครับ มันคือที่เก็บของคริสตัล drop นะครับ อันนี้มี spoil นิดนึงครับว่าทำไมถึงต้องงั้น ก็เพราะว่าไอ้นี้ครับช่วงแรกของไอ้ Shopee เนี่ยครับ คือเก็บคริสตัล drop ไว้ ในตัว แต่ปรากฏว่ารับพลังไม่ไหว เลยต้องมี item ที่ต้องเก็บพลังไว้โดยเฉพาะเลยครับ แค่นี้เลย แค่นี้เลย มาสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว โอเค สุดท้ายครับท่าไม้ตายของเคียวบูมกับเคียวไบครับ ต้องบอกก่อนครับว่าตอนยุคช่วงแรกนะครับ ยังไม่มีท่าไม้ตายเดี่ยวกันเนาะก็จะเป็นท่าไม้ตายรวมไปเลยอย่างอันแรกครับ อันนี้ผมไม่ใส่ชื่อคำว่าเคียวนะครับ นั่นจะดูแบบว่ามันจะยาวนิดนึง แต่ว่าผมจะกระชับนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดไปด้วยกับท่าแรกครับพิธีเคียว Twin Stream Splash นะครับ ก็จะเป็นท่าประสานของระหว่าง เคียวบูมกับเคียวไบเพื่อชำระล้างนะครับ อันนี้เป็นท่าแรกนะครับ ต่อมาครับ Spin Heart Splash นะครับ อันนี้จะเป็นร่างเคียวบูมกับเคียวไบที่ใช้ Spin Ring ในการเพิ่มพลังเนาะ ต่อมาครับ Pretty Cure Spiral Star Splash นะครับ ก็จะเป็นร่างเคียวไบกับเคียววินดี้ ใช้ท่าโจมตีด้วยกันนะครับ แต่ว่า ร่างนี้มันมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าต้องใช้ spin ring ในการเพิ่มพลังด้วย แล้วก็สุดท้ายครับ Spiral Heart Star Spin ครับ เป็นตอนสุดท้ายใน Splash Star นะครับ เนื่องจากว่า มันเป็นท่าประสานระหว่าง พลังภูตทั้ง 4 อย่างก็คือภูตแห่งแผ่นดิน ภูตแห่งท้องฟ้า ภูตแห่งดวงจันทร์และภูตแห่ง สายลม แต่เนื่องจากว่าในซีรีส์นี้พีเคียวมีกันแค่2คนครับทำให้ว่ามิจิรุกับคารุเนี่ยต้องมารับพลังอย่าง ภูตพลังอย่างพระจันทร์กับสายลมด้วยกัน และด้วยความที่ว่ามันแย่งเนี้ย ก็เลยต้องใช้ท่าแบบ ทั้งสองฟอร์มปล่อยพลังพร้อมกัน ซึ่งถามว่า มันรุนแรงขนาดไหน รุนแรงแบบชนิดว่าตอนนั้นอ่ะ ตัวรับบอสแบบว่าคือแบบต้านไม่ไหวแบบกลายเป็นถ่านเลย ประมาณนี้ครับ โอเคก็จบกันแล้วครับกับ Spotlight Precure กับ part ที่ 10 เนาะแล้วก็นี่เป็นตัวละครจาก Splash Star ตัวสุดท้ายแล้วครับ ก็ ตอนนี้ปิด ทีม Splash ปิดทีมฟุตาริบะพีเคียว Splash Star เต็มที่เรียบร้อยแล้วครับ เย้ โอเคก็หลังจากนี้ไปก็ <laughs> Splash คงไม่มีใครสุ่มได้แล้วนะครับ โอเคก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีแล้ว โอเคก็ไม่มีอะไรจะฝากนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ คอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับ เนาะ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์อะไรมากขึ้นกว่านี้เนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับทุกท่านเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแค่นี้ครับทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย